PIAGGIO COSA ถือว่าเอามาคุยกันสนุกๆแล้วกันสำหรับเรื่องนี้ โดยสกูตเตอร์รุ่นนี้ถ้าใครเล่นรถสกูตเตอร์เก่าคลาสสิกอ่ะก็น่าจะรู้จัก Cosa กันเป็นอย่างดีเลย Cosa ในไทยอ่ะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในปีพ.ศ. สองห้าสามแปด โดยมีบริษัทนำเข้าอย่างเป็นทางการก็คือไทยยานยนต์หรือยนตกิจที่เรารู้จักนั่นเองอ่ะอันนี้คือจุดเริ่มต้นของ Cosa ในประเทศไทยนะ ประเด็นที่จะเอามาคุยสนุกๆอ่ะมันไม่ใช่เรื่องสเปคของรถนะแต่เป็นเรื่องแบรนด์ของรถ Cosa ไม่ใช่ Vespa อ่ะอย่างนี้ก่อนคือเราจะอธิบายอย่างนี้ก็คือ คนส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าแม้ตัวตัวผมก่อนหน้านี้ก็เข้าใจว่าเอ้ย Vespa Corsa อันนี้คือเป็นหนึ่งในโมเดลของทาง Vespa แต่สุดท้ายจริงๆไม่ใช่โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอะไรยังไงในเรื่องนี้ขอเกริ่นก่อนก็คือ PIAGGIO COSA เปิดตัวอย่างเป็นทางการในช่วงยุคปลายแปดสิบแล้วล่ะแต่เอาเข้าไทยจริงๆอ่ะพศสองห้าสามแปดก็เหมือนทิ้งช่วงเป็นสิบปีเลยก็เรียกได้ว่ามันเป็นโมเดลที่ไม่ได้ใหม่อะไรอ่ะถ้าเป็น worldwide นะแต่เป็นโมเดลใหม่ในไทยในช่วงปีพศสองห้าสามแปดโดยภาพจำของคนส่วนใหญ่อ่ะเข้าใจว่า PIAGGIO COSA คือ Vespa รุ่นใหม่นั่นแหละแต่จริงๆอ่ะข้อมูลที่เจอมามันไม่ใช่แม้แต่น้อย สิ่งที่เกี่ยวข้องกันจริงๆสำหรับ Corsa กับ Vespa ก็คือมีบริษัทแม่คือ PIAGGIO เป็นเจ้าของเท่านั้นเวลาพูด PIAGGIO อ่ะอาจจะเอ้ย ชื่อไม่คุ้นเลยแต่ถ้าใครเห็นโลโก้ใบโพอ่ะอันนี้คือเป็นตาสัญลักษณ์แบรนด์ใบโพโอเคประมาณนี้แม้ผมจะมีข้อมูลว่าเอ้ย Vespa กับ Corsa อ่าไม่ได้เกี่ยวข้องกันนะแต่มันก็มีข้อมูลอีกฝั่งหนึ่งบอกว่าเอ้ยมันมีความเกี่ยวข้องกันนะ อันนี้เรื่องนี้มันยังมีความคลุมเครืออยู่เล็กๆน้อยๆแล้วกันก็แต่ผมอ้างอิงจากทางฝั่งเว็บไซต์บริษัทแม่ของ PIAGGIO แล้วกันมันน่าจะ หนักแน่นพอสมควรเลยในเรื่องนี้โดยข้อมูลของบริษัท PIAGGIO มันอธิบายว่าตอนเริ่มทำโมเดลต้นแบบของ Corsa ชื่อตอนแรกมันไม่ได้ชื่อนี้มันชื่อ Vespa R แสดงว่าในตอนสร้างโมเดลอ่ะมันมีความเกี่ยวข้องกัน ใช้คำว่า Vespa R เลยแต่พอทำเสร็จจะขายดันไม่ใช้ชื่อ Vespa ดันเปลี่ยนเป็น Corsa เลยแล้วก็ตัดทุกอย่างทิ้งที่เกี่ยวข้องกับ Vespa ไปหมดเลยกลายเป็น PIAGGIO Corsa มันไม่ได้บอกเหตุผลข้อมูลใดๆเพิ่มเติมว่าทำไมถึงไม่ใช้ Vespa ล่ะอะไรพวกนี้เป็นต้นแต่ ถ้ามองกลับไปอ่ะโมเดลก่อนที่จะ Corsa จะเกิดขึ้นอ่ะที่วางจำหน่ายอยู่ในปัจจุบันในตอนนั้นนะโมเดลใหม่ล่าสุดอ่ะมันคือ พี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาจจะมองว่าเปลี่ยนโมเดลใหม่อ่ะพอ Corsa ปุ๊บอ่ะโมเดลรถดีไซน์อ่ะมันฉีกไปจาก Vespa ที่เราคุ้นเคยพอสมควรรูปทรง body ต่างๆมันแบบ ดูเป็นอีกยุคสมัยหนึ่งเลยอาจจะมองว่าเอ้ยถ้าใช้ Vespa ไปอาจจะไม่ work ก็ฉีกเป็น PIAGGIO Corsa เลยอาจจะดีกว่าอะไรแบบนี้หรือเปล่าก็อันนี้เป็นเรื่องที่แบบก็เอามาคุยกันสนุกสนุกกันทีนี้ในฝั่งไทยก็ไทยยานยนต์เป็นคนนำเข้ามาใช่ไหมมันก็มีโบชัวซึ่งโบชัวของไทยอ่ะมันไม่มีคำว่า Vespa อยู่บนโบชัวเลยไอ้โลโก้ที่แปะอยู่บนรถก็เป็น PIAGGIO ก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ยืนยันได้ว่าเอ้ยอ่า Corsa ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ Vespa แล้วกันอะไรประมาณนี้นอกจากนี้จุดขายของโบโชของ Corsa เป็นการบรรทุกของอีกก็มีความแอบอิงกับ Vespa แหละก็คือ เป็นเรื่องของการตลาดแล้วกันก็เวสป้าในยุคก่อนนะเขาใช้บรรทุกหนักกันใช่ไหมแล้ว Corsa มาทำตลาดใหม่จะขายคนไทยได้อะก็กลุ่มลูกค้ากลุ่มหนึ่งก็น่าจะเป็นพวกรถเชิงพาณิชย์ที่ขนสัมภาระเยอะๆอันนี้ก็ถือเป็นเรื่องการตลาดเล็กๆน้อยๆแล้วกันอ่ะอันนี้ที่กล่าวมาคือเรื่องความไม่เกี่ยวข้องกันระหว่างเวสป้ากับ Corsa นะมันเกี่ยวข้องกันโดยมีบริษัทแม่แต่มันไม่ได้ขายในนามเวสป้าโอเคนี่คือประมาณนี้ แล้วก็นอกจากนี้ผมเสริมให้เกร็ดเล็กๆน้อยๆแล้วกันก็ PIAGGIO เกิดได้เพราะเวสป้าทีเนี้ย PIAGGIO มันไม่ได้มีแค่เวสป้าในมือที่ครอบครองอยู่ปัจจุบันนั้นก็มี Aprilia อย่างเนี้ย Moto Guzzi มันถ้าจะไม่ผิดอ่าอะไรแบบนี้เป็นต้นซึ่ง ย้อนกลับไปยุคนั้นอ่ะผมผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่า มันมีอะไรอยู่ในมือบ้างแต่คือเบอร์หนึ่งในบริษัทเลยคือเวสป้าในบ้านเราอ่ะหากไปไล่ประวัติอ่ะเวสป้ามาขายในไทยอ่ะก่อนปีพศสองพันห้าร้อยอีก โดยในยุคแรกอ่ะเออมันจะเป็นพวก นำเข้าอิสระเอาเข้ามาเองอ่ะขายกันไปขายกันมาแล้วก็มีอยู่ช่วงนึงก็มีตัวแทนอย่างเป็นทางการแล้วก็เปลี่ยนมือปัญหาหลักๆเวสป้าในไทยที่มันไม่ประสบความจะบอกว่ายังไงมันมันไม่บูมมันไม่บูมเท่าที่ควรจะเป็นเพราะ มันขาดความต่อเนื่องในการทำตลาดแล้วกันเปลี่ยนมือบ่อยเปลี่ยนเจ้าของบ่อยทำให้แบบเออมันมันไม่ต่อเนื่องแล้วกันประมาณนี้เอาง่ายๆก่อน ก่อนที่จะ Corsa จะเปิดตัวจากไทยยานยนต์ปีพศสองห้าสามแปดอ่ะต้องย้อนกลับไปหาตัวแทนจำหน่ายเก่าอ่ะประมาณสิบกว่าปีอ่ะสิบปีต้นๆอ่ะก็ตอนนั้นเปิดตัวเป็น พี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อี ในไทยอันนั้นก็คืออีกบริษัทหนึ่ง แบบนี้เป็นต้นแล้วถ้าย้อนกลับไปอีกอ่ะโมเดลอื่นที่ขายก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งอะไรแบบนี้เป็นต้นพอหลังจากยนตกิจทำปุ๊บอะไม่แม้ไม่ประสบความสำเร็จนะฮะแล้วก็ก็มีบริษัทมารับช่วงต่ออีกทีนึงบริษัทเว็บปีอาริโอประเทศไทยจำกัดอันนี้เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการจนถึงปัจจุบันเนี้ยจริงๆอายุบริษัทอะเกินสิบปีไปแล้วสิบน่าจะสิบสอง สิบสามปีแล้วถ้านับปัจจุบันนี้นะปัจจุบันก็ถือว่าอยู่รอดแล้วลอยลำเลยด้วยซ้ำไป <laughs> อันนี้ถือเป็นเรื่องที่คุยสนุกสนุกกันสำหรับ PIAGGIO Corsa โอเคแล้วก็สุดท้ายก็ถ้าพูดชื่อผิดก็ขอโทษด้วยก็มันเรียกยากอะชื่อบริษัทอะไรพวกนี้มันออกเสียงยากโอเคประมาณนี้ครับสวัสดีครับ